อนของทาง บ่าวสวนเนาะได้ อ่าขึ้นโค้งพี่น้องเอ้ยเนาะหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าใส่สีนัวใส่ข้าวเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
จอบ โดย
สบายดีได้เด้อ
สบายดี
โดยสบายดีทางบ่าวสวนเนาะ
ใจดี เออ
ป้าไว้ดีดอบาดนี้เนาะมาอีกวันนี้เนี่ยขึ้น ใส่ข้าวอหย่างเรียบร้อยเบิดเลยเนาะคักๆๆดินก็ใส่พอบ่ได้หน่อยเนาะ
ยังบ่เรียบร้อย พอแล้วบัดนี้
ป้าพร้อมเทเลยเด้นี่เนาะ
หากันแล้วพูดกินนี่
ป้า
พร้อมที่แล้วได้บัด
อ่าๆๆทางบ่อสวนแล้วก็เด้งมืออย่างไงแล้วเราก็อยาก อยากอยู่อยากนอนเนาะ
โดยอยากอยู่อย่างนอน
<laughs> โอ้
ตัวนี้จักสิออกจากเข็นเนาะ
ฮะ
ได้
ข่าวมันนี่วะ มองอันอันว่าทวนมันนี่เอ้ยมองนี่ ก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบหกสิบนี่แหละแต่เก่ากะ ประมาณนั้นแหละไอ้ วงกบพี่น้อยเนาะอ่า วงกบ บานประตู แล้วก็ วงกบวงเยี่ยมวงกบประตูเนาะนี่ประตูคู่นี่ประตูวงเยี่ยมไอ้ประตูประตูวงยืนเนาะ วงหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นหาวง อ่า ยังขาดแต่บานสองสองแผ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสองบานเนาะนี่บานแบบนี้ เพราะว่าเมื่อเฮาไปไล่ไล่รายการนะพอดีว่า อ่าลืมจดใส่พี่น้องเนาะนี่ ลืมจดบานตัวนี้ใส่สองบานเนาะก็เลยขาดไปสองบานแต่ที่เหลือหันนี่มันครบหมดแล้วเนาะเป็นบานพรมบานพับอหย่างต่างๆก็ถือว่าครบไปแล้วเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับซ่องเบาแสนอีกแล้วเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็เรือนของทาง เบาสวนเนาะได้ อ่าขึ้นโค้งพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าใส่สีนัวใส่ข้าวเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
จอบ โดย
สบายดีได้เด้อ
สบายดี
โดยสบายดีทางบ่อสวนเนาะ
ใจดี เออ
ป้าไว้ดีดอบัดนี้เนาะมาอีกวันนี้เนี่ยขึ้น ใส่ข้าวอหย่างเรียบร้อยเบิดเลยเนาะ
ยังบ่เรียบร้อยตัวนี้ก็
อ่า ฮะ ยังตัวไหน
สิได้ ได้สิได้ขยับบอลเลยได้
มันเป็นยังน่ะ
มันสิห่างแมตเป็นแมตตัวนี้ สิได้ยับมาหน่อยหนึงยังบ่แล้วหน่อยหนึงแต่เบิ่ง
ใช้ตัวไหน
ฟองตัวนี้แล้วนี่ เลือดยังบ่ถือบ่ถือว่าถือ
มันเป็นแบบใด ยับหยังคือมันมาพอดีได้บ่แม่นบ่ข่าวมันน่ะนะ
มันระยะห่างมันเป็นแมตรตัวนี้
อ๋อตัวนี้นะ
โดยสิได้ย้ายลง
เอาเพิ่นมันยังบ่ได้ปั่นบ่จ้ะ
หานบ่ถือบ่นี่หาหายังบ่ทันแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
ใช่จักจักขาวนี่อ้าย
แปด แปดเซนสิบหกเซนต่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สำเฮาเว้ากันแปด
แปดโต
เอ่
ถึกแล้วได้แล้วฉันนี่
อ โอ้ได้แล้วจำนี่น่ะถือว่ายังที่ถือว่าที่อยู่นี่กะ
แม่นแล้วพอดีเลยฉัน
โดย
อ่า
พอดีเนาะ
เฮาสิออกมาจากเส้นนี่
แต่แต่ว่าแต่เจ็ดนี่ก็ยังได้นะแต่เจ็ดนี่ก็เฮา
เจ็ดโตนี่เหรอ
เฮาหารแค่เจ็ดนี่ก็ยังได้แต่ก็แต่บ่เป็นหยังมันก็ได้ดอกมันจังบ่ย้อน
สำนี่เนาะ
อืม
โดยอันนี้ก็
เอ่อ
ถ้ากะลงมากินนี่
กำลังใช้มื้อนี้บ่ข้าวนะ
กำลังใส่มื้อนี้แล้ว
อ่า
แล้วก็ตักใส่แต่ว่า
ไม่ต่อบ่ต่อเอาบ่อ้าย
ต่อเอาเส้นเส้นหนึ่ง
เออสบายดีทั้งสร้างเนาะต่อเอาเนาะ
ต่อเอามัน
โยมันกระเทินคือบ่แซนเว้าแล้ว
คันว่าสิกบกับ
มันตัวเดี มันตัวเดียวนึงเนาะ
สร้างเพิ่นว่ามันน้อยคือว่าสร้างเพิ่นว่าน้อยไม้มันน้อยสิบ่ได้แบบ
เออเนาะ อ่าๆ
คันสิกบ
บ่เป็นหยังดอกมันก็อยู่ในพู้นเนาะ
โดย
มาหามุงหลังคาแล้วมันก็บ่เห็นแหละ
มัน
<laughs>
เฮากบไว้แล้วแต่หึง
เออ
แล้วก็มันเป็นไม้เก่าเกี่ยงบ่รูด
เอ อคักๆๆดินก็ใช้พอบ่ได้หน่อยเนาะ
พอแล้วบัดนี้
ปอพร้อมเทได้เด้นี่เนาะ
หากันแล้วปูนกินนี่
ปอ
พร้อมที่แล้วแล้ว
อ่าๆๆทางบ่อสวนแล้วก็เด้งมืออย่างใหญ่แล้วเราก็อยากอยากอยู่อยากนอนเนาะ
โดยอยากอยู่อย่างนอน
<laughs> โอ้
ตัวนี้จักสิออกจากเส้นเนาะ
ฮะ
ได้
ข่าวมันนี่บ่มองอันอันว่าทวนมันนี่เอ้ยมองนี่ก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบหกสิบนี่แหละแต่เก่ากะประมาณนั้นแหละไอ้
ห้าหกสิบหกสิบ
เออห้าหกสิบนี่แหละประมาณนี้แหละ
หกสิบ
มีแต่มื้อนี้น่ะไอ้วัดแทกตัวนี้ให้บ่แสนความความยาวความกว้างแล้วบ่แสนสิไปให้ทางห้างจังกะสีน่ะ
สังกะสี ตัวใด
ฮะสิเราจะจดกันตัวนะฮะ
อ่าแล้วแล้วจังไรจดจดให้เดี๋ยวบ่แสนสิจดเอาเลยแล้วก็สิไปหาถามทางห้างจังกะสีโรซิ่งแล้วก็อันบัดนี้อันว่าเป็นลมมันนี่เป็นลมมันนี่ประมาณสามตับพอบ่
สามตับ
ไม่สิสามตับ
บ่พอบิว
พอที่
สามตับพอบ่ปลาลมนี่
พอเนาะ
โอ้ตับหนึ่งห้าแผ่นได้ได
สามตับ พอบ่
เออ
พอเลยเนาะพอพอ
พอเลย
เออแต่ว่าทวนมันอีกทวนมันอีกประมาณทวนมันอีกประมาณสี่อ่า
อืม
วันนี้
สามตับพอเนาะ
ทวนมันนี่ประมาณห้าตับทวนมันนี่ข้างนั้นข้างนี้แล้วก็ข้างหน้าพร้อมนี่ประมาณห้าตับเนาะพอดีบวกห้า ห้า หก ห้าหกเจ็ดแปดแปดตับเนาะ แปดตับนี่รวม แปดตับนี่พอพอทางนั้น ทางนั้นเลย ถ้าก็เอาเจ็ดก่อนก็ได้เนาะเอาเจ็ดตับก่อนก็ได้รวมรวมทั้ง มารวมทั้งอัน เป็นลมแล้วก็กับมันกับทวนมันนี่นะเพราะว่าตัวนี้เขามันต้องไล่ต่างหากเด้ตัวนี้นะ เพราะว่ามันเขาสิเอาคนละสีเด้อ่าทุดทวนมันนี่เอาเอาเขาไล่ใส่กันกับมัน กับสังกะสีกับอันว่ากับตัวทวนตัวนี้เนาะแต่ค่าไม้นี่ขึ้นไปแล้วแต่ค่าเสาลงมานี่แม่นเขาไล่ต่างหากว่านี่อ่าเพราะมันเป็นผาต่างหากเด้เนาะ อ่า เอาเป็นขั้นตอนว่าซั่นซะเนาะ พี่น้องเอ้ย มีแต่อ้าย ก็ให้ว่าแสนเด้อ อืมๆ
จดให้เพิ่นจะหน่อยสร้างจด มารายงานให้เด้อพ่อบิว จังหน่อยเด้อ
เออเออก็ให้เพิ่นกินข้าวกิน <laughs> แล้วเวียกซะก่อนอ้าย
ไปกินข้าวกินน้ำ
<laughs> บ่ได้ฟ้าวบ่ได้ดอกให้เพิ่นเฮ็ดเวียกของเพิ่นก่อน เออๆว่าแสนบอกไว้ซื่อๆนะ อ่า พาเถาะเนาะ มีแต่กินระเบิดเนาะแถวนี้เนาะ
กินอันนั้นหมู
<laughs> โอ้ฮะ
หมูเหม็นขี้หมูในพระในคอกฮะ
เออ
ในคอกตัวนี้ฮะ
บ่
นี่เด้เขาค้างไว้เป็นสิบโต
เออเออๆๆ
เหม็นขี้หมู
ฮ่าโธ่คักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ถือว่าไม้พวกเส้นพวกหยังมันก็ เบิ่งกันแล้วอ้ายเฮา เฮาตัดเฮาหยังส้นมันก็เฮาก็เอาไม้พวกนี้ใส่นำเด้อมันจั่งบ่ได้ตัดหลายหั้นนะ
จะจะเข็นเขาจะใช้นี่
ฮะ
หกบ่
บ่บ่หมายถึงว่า
โอ้
เส้นเส้นทวนมันนี่นะ
บ่มันมีโต๊ะนี่ใช้ได้อยู่
เออตัวใดมันใส่ได้เฮาก็ใส่เก็บเก็บใส่นำหั้นนะ
แม่นแหละเก็บเก็บใส่แถวนี้แหละ
ตัวส้นส้นที่ว่า
เขาตัดตัวนี้มันเรือแล้วใส่ได้
เออใส่ได้นำ
ได้
เพราะว่า ตัวตัดตัวยาวตัวยาวมันบ่ถึงเฮายังตัดสินะมันจั่งบ่ได้ตัดหลายตัว
แต่ว่าจะเขา จะเขา อันนี้เยื่อนไม้บ่พอนี่จะเขาใช้จากเส้นเนาะ
บ่พอจั่งใดเฮาไล่มาได้ได
เท่าไหร่มาห้องละหกน่ะมือเขาเหลือ
เออเฮาไล่ห้องละหกเส้นได้หมดน่ะ
เส้นเนาะ
นี่ก็หกนี่ ห้องละหกละหกเลยเด้
หกแล้วพอเนาะ
เออก็ได้ใส่เบิ่งก่อนพอพอก็ใส่ใส่ตามไม้นั่นแหละก่อน
แม่นแล้ว
เฮาจั่งรู้ใส่ให้มันได้ตามแบบมันนั่นแหละก่อนบัดนี้น่ะอันนี้ใส่ใส่ใส่พุกเด้อ
แม่นแล้ว
เจาะพุกใส่ อ่าสิว่าสิให้ใส่สามโตบ่ ให้ใส่สามโตได้บ่
เสาละสาม
เสาละสามโตได้บ่ เฮาส่วนหนึ่งนี่เนาะ
กลาง
เอ่อ เอ่อตัวส่วนหนึ่ง แล้วก็กลางเนาะแล้วก็พุ่นเนาะหรือว่าใส่สี่บ่
สี่
ใส่สี่ผู้ดีงามเนาะ แม่นบ่อ้าย ใส่สามใส่สามมันห่างพุ่นเนาะ
ใส่สี่
เออใส่สี่ใส่สี่ไล่เบิ่งอยู่นี่ สี่แปดเนาะ อ่าแปดจักมันมีจักห้องมันมีจักห้องนี่คุณเบิ่งอยู่ จักห้องนี่
สามสี่ห้า
มันต้องเจาะพุก
เจ็ดแปดห้อง
มันต้องเอาความยาวเท่าใดอ้ายความยาวมันน่ะ
อันใด
พุ พุกน่ะ
แต่วันนี้ก็ได้แล้ว
เพราะว่ามันต้องมันต้องหันจับใส่กับกับไม้เลยเด้
แม่นนะ
ไม้เส้นมันน่ะ
เอาตัวกลาง
มันจังแน่นถ้ามันบ่แน่นไดถ้าเอาถ้าเราถ้าเราบ่เอาพุกใส่บ่บ่แน่นได
แม่น
<laughs> เราต้องเอาพุกใส่ ฮะ หกหกเซนบ่
เป็น
อ๋อ ได้ๆมันก็มีจักห้องวะ
แปด
หนึ่งสองแปดห้องบ่
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปด
ห้องห้องละแปดเนาะ
แม่น ห้องละแปด
ห้องละแปดนี่ก็แปดเนาะ
แปด แปดแปด แม่นแล้วห้องละแปดแล้วนี่
ห้องละแปดบ่
ห้องละแปด
อ่า
เป็นลายตื่น
แปดเนาะ แปด คูณ
มันสิยากพวกไฟนี่นะ
แปด เอาไฟก็คือบ่แสนเว้าหั้นแหล้วบ่ได้
สายบ่มีสายที่เขาว่าบ่มีสายพวกช่าง
โอ้ก็หาได้บ่เนาะ
ยากกับ
สร้างเป็นเพิ่นหาเอาเองเด้อตัวนี้เด้อ <laughs>
ยากกับสายไฟนี่
อ่า พอดีเป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่โต แปดคูณแปดพอดีหกสิบสี่ พุก พุหกสิบสี่อันพี่น้องเนาะ
ปูมุงนี่
ฮะ
เราต้องเอาแบบนั้นแล้วมันจังบ่หัวเนาะ
เออบ่ยากดอกอันนั้นน่ะมันมันมานำชุดนั่นเองดอกอันนั้นน่ะเพิ่น
คันเรามีลูกยาง
เออเพิ่นจัดแจงมาให้เฮาเองดอกอันนั้นน่ะ
คันแบบบ่มีลูกยางนี่ก็ได้อยู่แต่
อ่าตะปูเลยว่าฉันสิบ่เอาตะปูเลย สิเอาน็อตอีกเลย เอาน็อตยิงเข้ารถ
ให้
มันจะแน่นกว่ากัน ถ้าเรียกตะปูแล้วมันอยากถอน
ถอนเนาะ
อ่า
น็อตนี้
หาเอาได้เนาะหาหาคนคั่วเบิ่งใส่ฟืนใส่ไฟเด้อ
ยากก็ใช้ไพ่นี่แหละ
เออ
ชื่อให้ได้บ่หัวหน้า
บ่มี โอ้ยเนาะอันนี้ก็มันบ่แซ่บ่จักนำได้ตัวมันมัน อันนี้ให้สร้างเป็นผู้อันนั้นเองเด้อตัวนี้เด้อสายฟืนสายไฟเพราะว่าเฮาก็รับผิดชอบเสียค่าฟืนค่าไฟนำเพิ่นนี่เด้ มีแต่ว่าให้อ้ายไปหาหามาเองสายไฟน่ะนะเฮาสิซื้อให้ทุกอย่างก็บ่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็บ่แม่นเงินบ่แสนเด้ มันเป็นเงินผู้ใหญ่เนาะ <laughs> เออ
บ่ไผมันสิเจาะเสาใส่คุก
ใส่พุกได้เพราะว่าบ่ใส่พุกบ่ได้เพราะว่าเฮาสิเอาไม้เส้นมาตั้งที่นี่เด้ เส้นผ่าถ้ามันสิใส่บ่ได้เด้นี่
ก็เฮาสิยิงน็อตมุงนี่เด้
อืมยิงน็อตมุง
ใช้สายไฟไปแต่พุ่น
ไฟเอา
หายืมเอาสายไฟ
เออ ก็แล้วแต่อ้ายที่หามาเพราะว่าทางเฮาเองก็ มันบ่มีเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าให้ซื้อสายพุ่มสายไฟมาให้ซี้นะเฮาก็บ่ได้มันบ่แม่นเงินเฮาเนาะเฮาสิไปซื้อหยังก็ซื้อรถบ่ได้ <laughs>
แม่
เพราะว่าในช่วงนี้เฮาก็บ่ได้เว้ากันซี้นะ อ่า มันก็มันก็มันมันมันก็ อิงตามแล้วเนาะเพราะว่าทางช่างก็หามาหั้นนะ มันก็เป็นบางส่วนเนาะ
ตัวนี้ก็เทเลยจะน้อยก็เทได้นี่นี่
มันสิพออยู่บ่ล่ะอ้าย
อันไหน
แห่ทรายเฮาน่ะ
บ่ได้เทดอกตัวนี้ เบิ่งเอาไปเบิ่งกันจักก็บ่เคาะ
เพราะว่าก็สิได้ไปสร้างมาอีกได้อ
เนี่ยมันขาดมันยาก
ถ้าถ้านั่นก็ได้พอสิได้สร้างมาอีกเด้ รถหนึ่งค่ะ บ่พออ้ายบ่เทบ่เทก็ได้ บ่พอ เออแห่ก็เบิดเลยหั่นน่ะ ยังเหลือแต่ทรายเขาโดเนอะ
บ่พอบ่
บ่พอบ่พอ
พอก็สั่งใหม่
เพราะว่าฉันสิสั่งมาอีกอันรถหนึ่งอยู่นะ
เอาแนวละครึ่งบ่
เออในเครื่องแบบเก่านี่แหละ แต่ว่าก็ ก็ คันเทก็สิได้สิบ่ได้บ่ห้องหนึ่งจ้ะ
แต่ว่าก็เทเทแล้วเลยถ่าซะแล้วนะ
ฮะ เอาถ่าก่อน
ถ่าก่อนเนาะ
เออมันจังบ่ได้เฮ็ดหลายเทื่อคันเฮาได้เทก็แล้วโลดสินะ
ถ่าก็บ่มีแนวเฮ็ดแล้วมื้อนี้ถ่าก่อน
ก็ ก็ก็หยุดก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ หยุดก่อนเพราะว่าเฮาเพื่อเฮาอั่น ไปถามนั่นนี่เด้มันก็ให้เวลาทางบ่แสนนำหั้นนะเพราะว่าเฮาก็ ก่อนเฮาสิมีอันก่อนเฮาสิซื้อมาให้เฮาก็ต้องได้ มีราคุ้มราคาหรือว่าบอกแจ้งทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนซี้หั้นนะบ่แม่นว่าเฮาสิ เอออ่าคุยกันแล้วมื้อนี้แหละปุ๊บปั๊บโลดมันก็บ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีเงินซื้อมาโลดเด้ <laughs> เออเฮาก็บ่ได้มีเงินซื้อมาให้ปุ๊บปั๊บทันทีโลดเลยพี่น้องเอ้ยมันต้องได้ท่าท่าบ่แสนก่อนจักมื้อแหละเด้อคือมื้อนี้ก็อาจจะได้หยุดอีกมื้อนี้เพื่อ เพื่อเฮาเพื่อเฮาเอาเครื่องเอาหยังมามันก็บ่สิว่าได้ปุ๊บปั๊บโลดเนาะ
มื้อฮื้อนี่ได้มา
เอออาจจะได้มื้อฮื้อ
มื้อฮื้อเนาะ
อ่า
เอา
อ่า อืมมื้อก็ได้หยุดก่อนไอ้ อ่าโตโอ้ตำหุ่งบ่น่ะ อ่าโดยโดย สบายดีเนาะ
เบิ่งไอ้ชวนกันโชว์ฝีมือ
สบายดีตำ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 
เออ
เบอร์เบลก็ที่ยังรอห้องเบอร์เบล เรายังอายตำมาหุงกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ได้
คือว่าอาย
อายแล้วบ่เคย
อายเฮ็ดหยังเฮ็ดได้กินซื่อสิอาย
เนาะ
เออ
จะปากว่าอายบัดนี้
โอ้ยสร้างเว้าได้บาดนี้
ยันมันบ่นัวเนี่ยนะ
ห่วยนี่แหละก็เฮ็ดเด้อเนาะนี่แหละมัน
นัวนี่นะย่าน
เออ
เอานัวจังได
เอานัวเนาะ
ใส่หลายเสียบหลาย
เฮาเฮ็ดเองกินเองได้แฮ่งดีเพิ่นแฮ่งย่องบ่แม่นสิว่าเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นบ่ได้เด้เนาะเฮ็ดหยังเฮ็ดบ่เป็น
บ่เฮ็ดจักเทื่อมันสิบ่
เออ
โดย
มันได้สิกุ้มลูกกุ้มเต้าใช่เนาะเฮ็ดหยังก็บ่เป็น
มาสิบเทื่อยังบ่เป็นสิบเทื่อ
เออ
เอาแบบ
มันต้องเฮ็ดได้คนเฮาบ่บ่ฮู้แฮ่งเฮ็ดได้
แม่นแหละ
ว่ากันเนาะ
ตัวใดมันบ่เป็นแฮ่งเฮียนแฮ่งเฮ็ดน่ะเนาะ
อืม
เผ็ด
มีแต่หยังกับบักพริกปลาแหลกพริกนัวอ่าบักเทียมเติมใส่กันโอ้ยใส่แล้ว
สิเอาแบบ
แซ่บแล้วมัน
แซ่บแล้วอืม
สิเอาแบบทั้งแซ่บทั้งเผ็ดบัดนี้
แปดแผ่นนี่
เออ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
บ่หลาย
หึ
ฮะ
แปดแผ่นนี่พอดีบ่
มันยังเปิดแผ่น
เลยสิ่ง
สังกะสีนะ บ่ฮู้เลยตัวนี้เพราะว่า ต้องได้เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าหน้าสังกะสีอยู่แถวนี้น่ะมันเท่าใดเด้
เอาแบบพอดีเลยเนาะหรือว่าเอา
บ่มีแต่วัดความยาวให้นะอ้าย เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่า เฮาบ่ฮู้ว่า หน้าสังกะสีอยู่ทางนี้น่ะมันหนาหนาเท่าใดซี้นะความกว้างความยาวเฮาบ่ฮู้เด้อ้าย
เรือนข่อยมันมีแต่เจ็ดแผ่นนี่
เจ็ดแผ่นบ่ เออก็แม่นอยู่เฮือนอ้ายแต่ว่าเฮาก็ต้องวัดใช้ตัวนี้ซี้นะมันเปรียบเทียบกันบ่ได้ดอกอ้าย มันอิงตามไปว่า อ่า หน้าสังกะสีว่าซั่นซะ
เอาแปดนั่นนั่น
ฮะ
แปดแผ่น เพื่อไว้แม่นแล้ว
แปดแผ่นบ่ โอ้แปดบ่นั่นน่ะว่าเก้าผู้ใหญ่คือว่าเก้าผู้นี่นะ
บ่ฮอดดอก
บ่มีแต่วัดความความยาวให้ วัดความยาวให้แล้วก็ความกว้างให้เท่านั้นก็พอแหละบ่บ่บ่ไล่เป็นบ่ไล่แผ่นก็อย่าสิให้เพิ่นคูณให้เอง อ่า เพราะว่าเราบ่ฮู้ว่าแต่ละโรงงานน่ะหน้าสังกะสีมันกว้างเท่าใดซี้นะคือความหมายว่าแซ่นี่เด้ นี่นี่หน้าสังกะสีนี่นี่ความกว้างมันนี่ถ้าเราฮู้ว่าคือสังกะสีนี่เนาะเราฮู้แล้วความกว้างมันเท่านี้นี่ว่าเราเลื่อมกันมันเหลือเท่าใดเท่าใดเราเราก็หารใส่กันได้ว่ามันจักแผ่นมันบ่ล่ะ นะ
เอาอยู่เมืองชนนี่ที่นี่คือ
เอออยู่นี่แหละเข้าไปในเมืองนี่เห็นเห็นร้านสังกะสีบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ
ไปวัดเอาของข่อยก่อนก็ได้ผมกวง
หนึ่งสอง ฮะบ่บ่บ่
ไล่ เอา
วัดเอาตัวจริงโลดได
ตัวนี้เลยเนาะ
<laughs> อย่าว่าใจเฮือนเจ้าเนาะ
บ่โลสิ่งมันหมู่เดียวกันเด้มันออกมาทำกันเบิดนั่นแหละ
เออ บ่บ่เป็นหยังดอกอ้ายวัดเอาแต่ความกว้างให้บ่แสนกับความยาวน่ะก็พอนะแค่นั้นก็พอแหละบ่ต้องวัดไล่ดอกนั่นน่ะ
เอาตัวมันง่ายเลยเนาะ
เออ แค่เอาแค่สองอย่างนี่นะให้บ่แสนเอาความความยาวความกว้างก็พอแหละแค่นี้เพิ่นก็เฮ็ดถึกแล้ว อืม พี่น้องเอ้ยเนาะประมาณนี้แหละ ก็งามอยู่เนาะ อ่าตัวตะม่อมอยู่หน่อยเนาะ คักๆๆๆผู้ดีอยู่ได้นะเฮือนเรานี่อ่า เป็นโครงกันอย่างเรียบร้อยเลย มีแต่เอาให้อ้ายชวนเรากินข้าวก่อนบ่ ให้อ้ายชวนเรากินข้าวแล้วจังสิเอาอันนี้ลงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอา มื้อนี้ก็ซื้อ อ่า
แต่งงานโดแต่งงานโด
วงกบพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า วงกบ บานประตู
ก็คักมาให้กินเสร็จ
แล้วก็ วงกบวงเยี่ยมวงกบประตูเนาะนี่ประตูคู่นี่ประตูวงเยี่ยมเอ้ยประตูประตูวงยืนเนาะ วงหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นหาวง อ่า ยังขาดแต่บานสองสองแผ่นพี่น้องเนาะ อ่าสองบานเนาะนี่บานแบบนี้ เพราะว่ามื้อเฮาไปไล่ไล่รายการนะพอดีว่า อ่าลืมจดใส่พี่น้องเนาะนี่ลืมจดบานตัวนี้ใส่สองบานเนาะก็เลยขาดไปสองบานแต่ที่เหลือหันนี่มันครบหมดแล้วเนาะเป็นบานพรมบานพับอหย่างต่างๆก็ถือว่าครบไปแล้วเนาะ
ตามกันหน่อยหนึ่ง
อ่า
และเครื่องมันบ่ครบ
อ๋อตัว
เครื่องครบก็มีมะนาวมะเด่น
ครบแล้วบ่
เทียม
โดย อ่ะ
<laughs> นี่ได้ของแซ่บแล้วเนี่ยป้าหอมกุ้มเนาะ
แดงจะครึ่งอยู่น่ะ
โดย
อืม
เอากินน้ำกันเด้อบ่าวเด้อผู้หลักผู้ใหญ่บ่แซนเพิ่น
เอาเอาเอากิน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 
กินโลดกินโลด
อืมตามสบายตามสบายไอ้เอ้ย
ก็ตำบักหุ่ง
อ่า เอาอันนี้ก็แบ่งกันเด้อ
กินข้าวพักเที่ยงแล้วก็ได้เนาะ
อ้าวขอมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีบ่าวแสน
อืม โดย
และก็ขอมก
ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัว แก่ข้าว
อืม
<laughs>
เก็บเอา
อืม
คนละขวด เขามาขอบใจเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเจ้าของบ้านประตู
โดยโดยอ้ายบ่เป็นหยัง โดย
ชื่อเพิ่นก็
อันนั้นบานประตูน่ะเป็นทางเอื้อยจูดี้
เอื้อยจุลี่
โดย
อยู่ต่างประเทศ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็ง บ่าวแสนเอื้อยจุลี่บ่าวคำ
โดย
บ่าวสาลี
อ่าแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านทุกท่านทุกคนนั่นแหละเนาะ
และก็ผู้ใหญ่ทุกท่านทุกคนแล้วก็ขอบใจ
อ่าหลักๆก็คือทางแม่เพชรพี่น้องเนาะที่ว่า อ่ากำลังดำเนินการเฮ็ดสร้างให้อยู่ตอน
และขอมกขอบใจทั้งแม่เพชร ผู้ใหญ่เพิ่นผู้สูงสุด
โดย
ผู้เฮ็ดซอยผู้เฮ็ดให้
โดย
เฮามีอยู่มี เซา
โดย
เฮือนซานบ้านแปนบ้านประตูขอบใจเจ้าของบ้านประตูขอบใจแม่เพชรอยู่ต่างประเทศกับผู้หลักผู้ใหญ่บ่าวแสน สุขภาพเข้มแข็ง เบิ่ง
โดย
แยงเฮา สาธุให้เพิ่นร่ำรวยเป็นเศรษฐีมื้อหน้าอยู่ต่างประเทศ ดำเนินเศรษฐกิจก็ให้ได้เด้อบ่าวแสนเด้อสาธุ
โดย โดยโดย
ให้ร่ำรวยร่ำรวยบ่าวคำมั่งมี
โดยสาธุ
สา
<laughs>
อยู่ดีมีแรงคือกัน
บ่เบิ่งปูนนี่คือสิพออยู่
โดย
เนาะ
เทพื้นนั่นบ่
มีแต่เอาทรายมาเพิ่มรถหนึ่งน่ะพอเนาะ ให้ทรายอะนะอย่างละครึ่งน่ะพอได้เพอเบิ่งปูนนี่พอได้นี่
สิบสอบเลยเนาะ
เออพออยู่
พออยู่ดอกปูน
บ่บ่บ่สั่งมาเพิ่มก็ได้เนาะ พออยู่
มีแต่แห่กับทรายนั่นแหละบัด
มีแต่เอาอันนั้นมาอย่างละครึ่งน่ะก็พอเลยบัดนี้เนาะ ล้านเท่าไหร่ก็เฮาซื้อมาแล้ววะล้านเจ็ดบ่คือล้านหกวะ
ล้านล้านเจ็ดแสน
ล้านเจ็ดเนาะ
โดย
ให้ทรายมันนั่นล้านเจ็ด
ล้าน สายล้านเจ็ด ทางเล็กก็
ปูนนี่พออยู่ปูนนี่บ่บ่ซื้อมาก็ได้เบิ่งเบิ่งคักแล้ว
ทางเล็กก็สิสามล้านปลาย
อ่า
เราก็บ่อยากจื้อปานใดสิปลาย
<laughs>
สามล้าน
อ่าๆเดี๋ยวเฮาจักหน่อยพี่น้องเนาะจักหน่อยเฮาสิเข้าไปในเมืองหน่อยหนึ่งแล้วก็สิ
เอาแม่มากินตักให้ดู
ไปเอารายการนั้น
ตักแล้วเจ้าตักแล้ว
เอากินเอาได้อ้ายเด้อ
อ่าตักให้สู้ทั้งสร้างเพิ่น
แม่มันกินอีกแล้ว
เอ้ยแม่กินอยู่
เหมือนแม่มากินนี่ก็พอแล้วอีก
ได้ลงมือแล้วก็เฮ็ดสู่ทั้ง
เออ
แม่บักกิมตำมันมันบ่เผ็ดเฮามักเผ็ด
อ้ายเรากินเลย
เออบ่อยากเฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้เฮ้ยอย่าไปเอิ้นหาแต่แม่กิมหลายมันหยังก็ได้เนาะ
บ่าว
ซอยเมียแหล้วเนาะ
แล้วเมียอยากพบปะน่ะมันอยากก็มีแต่แม่กิม
ซอยซอย
โอ้ย
นี่นะเฮาไปเฮ็ดไปนำ
เนาะ เออ
อ๋อใส่ถ้วยน้อย
<laughs> เว้าหยอกได้เด้ออย่าถือสาได้เด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เว้าเว้าหยอกเว้าหยอกตามเว้าดีๆนะ
โดย หยอกกันแล้วจึงม่วน
บ่บ่หยอกเกมอีดีบ่
เออเว้าหยอกเกมดี
อ่ะ
เออบ่ให้นิ่งกันมีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดโลดคือบ่แซ่นเว้าแหละ
ไปซอยกันแหละ
เออช่วยกันไปเฮาก็เฮาก็ ส่ำนี้แล้วนะเฮาก็บ่สิ่งบ่อย่างก็เฮ็ดโลดมีหยังก็นะ
อืม
แนวแนวลูกเมียก็เมียบ่แม่นว่าดอกว่าสิบ่นั่นเนาะ
แม่น
เออแนวเมียก็จั่งเมียแม่นบ่ล่ะ มีหยังเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดโลดแหละเนาะ
แนวใดเฮาส่วนเมียได้ก็ส่วน
อืม
มาเปรียบเก็มมาอ่ะ
เมียแหละ
อืม
เฮาก็
เอาล้างล้างล้างแล้วเรา
เคยแล้วจักร้องบ่คักแหละ
ต้องเฮ็ดแล้วก็ล้าง
เออ
อ่ะเปรียบเก็มมา
น้ำอ้าย คือ
เออ
เฮาก็สิเอิ้น
ทางเอื้อยแล้วก็เอาลูกอยู่กับบ่บ้านก็ล้างน้ำ
เออ
มาสิเด็ดบักกะทินก่อน
อาโต้เนาะ
มาเอ็นอันถ้วยนะมานำเปรียบเก็ม
ใช้ใช้สร้างเพิ่นกินแล้วบ่จ๊ะ
ยังสิมานำกันนี่แหละ
อาๆเอาเอาเอาให้ตามสบายได้เด้อ
เออเอาไปทั้งกินข้าวกินน้ำก่อน
ให้ให้ทางสร้างเพิ่นกินก่อนก็ได้บ่เป็นหยังดอกเด้อ
แบ่งแบ่งนำไปเก็ม
อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพากันกินโลดอ้ายเอ้ย
กิน
อืมๆๆ
กินนำกันนี่แหละผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้
อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพากันกินโลดผู้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยให้เพิ่นกินก่อน บ่ยากนำทางพวกน้องก็ได้ดอก อืมๆๆบ่เป็นหยังเด้ออ้ายเด้อ
โดย
อ่าเห็นแล้วบ่บานประตูเห็นแล้วบ่
โดยเห็นแล้ว
อ่า
ขอบคุณหลายๆผู้หลักผู้ใหญ่
ไปๆไปยืนเบิ่งก่อนไปแป๊บหนึ่งไป
นายเปียเกมเจอไปนำ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งถ้วยเด้อ
เปียเกมนะไปนำ
เดี๋ยวจังเอาลงเดี๋ยวอ้ายกินข้าวได้จังเอาลง อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะ เออโตนี่ อ่า นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้เป็นบานเป็นเป็นประตูใหญ่ที่เราสิตั้งหม้องนี้
โดย
ที่เราสิตั้งหม้องนี้ตั้งคู่แต่ว่า มื้อที่เราไปเอารายการมื้อนั้นน่ะ คือ อ่าเราเราลืม จดตัวบานบานคู่นี่ใส่สองบานพี่น้องเนาะ
โดย
แบบว่ามันหลายอย่างเลยก็เริ่มแบบสับสนก็เลยแบบว่าขาดขาดตัวนี้สองบานแต่ว่าตัวนี้มีแล้วนี่คู่ตัวนี้นี่
โดย
อ่าตัวนี้คู่ตัวนี้แต่ว่าอีกอีกสองบานยังบ่มีได้เด้อ
บ่มีบ้านบ่มีแนวปิดว่าซั่นซะโดยโดย
อ่ายังบ่ทันได้มีในปิดแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
เฮาจังไดเฮาก็ยังบ่ได้ใช้ตอนนี้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเฮาจังว่ากันตอนนั้นน่ะเดี๋ยวใส่แต่ว่าพวกวงกบวงกบนี่อ่าปองเยี่ยมนี่มีครบหมดแล้วมีมีมีแบบว่ามีคู่เฮาเลยเสียนะ
โดย โดย โดย
มีปิดไว้แล้ว อ่ารวมทั้งพวกบานพวกหยังบานพวกบานพับก็มีหมดแล้ว
โดย โดย
อ่ามีครบหมดเลยว่าซั่นซะเนาะ อืม
ครบเลยบานประตูนี่เป็นประ
อ่า
เป็นประตูนี่ครบเลย
ไปๆไปเอาอันนั้นไปเอาอันไว้ก่อนไป อ่านี่นี่ ครบหมดเลยแหละอ้ายยังยังขาดแต่อันอันนั้นคือว่าฉันว่าแหละยังขาดแต่ อ่าบานคู่
โดย
อ่ายังขาดแต่ตัวนั้นแหละ นี่ ตัวนี้พวกเป็นเป็นฉากเป็นกรไล่ลักไล่ล็อกอิหยังนั่นแหละเด้อ
โดย
อ่าครบเบิดเลยนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
นี่คือว่าอุปกรณ์บานประตู
อ่า
โดย
<laughs> ถ้าบ่มีตัวนี้ก็ติดตั้งไว้บ่ได้ได
โดย
เออรักษาเก็บรักษาไว้เด้ออย่ามันเหี่ยเด้ออ้ายเด้อ อ่าๆๆๆ
แน่เป็นเกมบานประตู
เออ
กระเจล็อกได้ไปเกมนะ
เป็นกระแจล็อก <laughs> เออเบิ่งอยู่หามี
เป็นกระเจเลยได้นะ
อันนี้มือจับอันนี้ล็อกประตูใหญ่นี่
นะ
อันนี้สากสากใส่อันนั้น
ใส่น็อตประตู
อืม
เออดับไหนดุจริงๆแตกด้านละแตกเด้อ
อืม เออเนาะ
เออ น็อต
อ่า ครบไปเลย
ครบครบเลยครบ
มันก็มันมันก็ครบแต่อันว่า
เครื่อง
ตัวตัวบานหนึ่งนั่นแหละ
โดย
ตัวตัวอีกสองบานยังบ่ทันได้มีเพราะว่ามันบ่ได้เฮาบ่ได้ไล่ใส่กันเลย
โดย
<laughs> เฮาลืมไล่ <laughs> ก็อย่าดอกตัวนั้นแล้วเฮาจังนำหลังดอกตัวนั้นเนาะอ่ามีตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ยังขาดแต่สองบานนั่นเนาะอ้ายเนาะ
โดย
อ่าอ่าโอเคแล้วบัดนี้พี่น้องให้ทางอ้ายเพิ่นกินข้าวกินน้ำได้เด้อ
เอา เอา
เอาตามสบายได้เด้อ
ขอบ ขอบคุณขอบคุณหลายๆแม่ผู้ใหญ่ใจดีแม่เพชรอยู่ต่างประเทศ
เอ้ยจูลี่เอ้ยจูลี่เนาะ
แล้วก็เอื้อยจุลี
อ่า
ขอบพระคุณหลายๆเอื้อยจุลีแล้วก็บ่าวแสนแล้วก็หลักๆแม่เพชรได้แม่เด้อขอบพระคุณหลายๆแล้วก็เอื้อยจุลีมี บานประตู
โดย
หลาย จนครบหลังเฮือนสิว่าซั่นซะแล้วก็บ่าวแสนผู้ใหญ่ใจดี
<laughs> อ่า
สาธุ
มีแต่เฮาก็
มันยืนมันยืน
มีแต่ให้ช่างเพิ่นหยุดก่อนมื้อนี้สองมื้ออาจจะหยุดเทื่อละสองมื้อเด้อสองสามมื้อก็
โดย
จั่งว่ากันไปเด้อเฮาเพราะว่าเพื่อ เฮาคำนวณสิ่งของคือว่าฉันเว้าหั้นแหละมันเครื่องเรามันยังมาบ่ครบเลยมันก็ต้องได้หยุดซะก่อนหั้นนะอ้ายอ่า
โดย โดย มื้อนี้เป็นมื้อหยุดก่อนบ่
อ่าหยุด
หรือหรือว่า
มื้ออื่นมื้อนี้ก็หยุดมื้ออื่นก็หยุด อ่าเพราะว่าเพื่อเราจัดแจงสิ่งของมาก็เราก็บ่ได้รู้ว่าเราก็บ่รู้ว่าสิได้ง่ายหรือว่าไวซี้นะอ้ายมันก็ไปตาม
โดย
ตาม ตะ
ตามขั้นตอนมัน
ตามขั้นตอนมันคือว่าฉันเว้าแหละเนาะ
โดย
คือเรื่องเงินคำก็เราก็ยังบ่ทันได้มีเดะเราก็ต้องเสนอทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนว่าคือในส่วนที่ว่าเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นรับเรื่องหลังคาเนาะ
โดย โดย
บ่แซนก็ต้องไปเอารายการหนังสือนะไปแจ้งผู้ใหญ่เพิ่นก่อน
โดย
เพื่อเพิ่นสิฝากเงินฝากคำมาให้เราก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิฝากให้เราตอนใดซี้นะแต่รอรอไปก่อน
โดย โดย
แล้วหยุดไปก่อนบ่เป็นหยังดอกมันขึ้นโครงได้ส่ำนี้แล้วนะ
โดย เอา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 แต่เท่พื้นซื่อ
<laughs> เทเทนี่ก็ยังบ่ทันได้ได้เพราะว่า
อ๋อ
เราต้องได้สั่งแร่ทรายมาอีกรถหนึ่งนี่มันยังบ่ทันพอเดะบางเทื่อก็อาจจะ
โดย สิบ่พอ
บางเทื่อก็อาจจะ มื้ออื่นนี้คำว่านั้นคำว่าบ่แซ่นบ่ยากเวียกค่างานหยังก็อาจจะ
โดย
มาสั่งให้มื้ออื่นนี้แร่ทรายเด้อ
โดย
อ่าก็สิสั่งมาให้แล้วก็มื้ออื่นก็คือว่าเทได้
โดยโดย
อ่าแต่ว่าส่วนสังกะสีนี่อาจจะรอซะก่อน
โดย
อ่า
มื้อนี้เป็นมื้อหยุดก่อนเนาะเออ
อ่าหยุดก่อนหยุดก่อนเพราะว่ามัน
เข้าใจผู้หลักผู้ใหญ่บอกแล้ว
มันมัน
ส่วนเข้าใจแล้ว
เพราะว่า
บ่แซนบอก
อ่าเพราะว่ามัน เครื่องเรายังบ่ทันครบคือว่าแหละอ้ายเด้อ
โดย โดย
เอาเอากินข้าวกินน้ำซะก่อนเนาะเดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่
โดยอ่ะ
<laughs> โดยโดยสบายดีได้เด้อ
อ่ะสบายดี
โดยโดยแต่ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเคโอเค ได้แล้ว
อ่า
มา
นี่แหละเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเราก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าคักอยู่ งามพี่น้องเอ้ย จักหน่อยจะเอาพวกบานลง อันนี้จะเป็นทางหน้าเฮือนได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าโธ่เนาะงามงามงามพี่น้องเอ้ย มาเดี๋ยวไปไปถ่ายสวนผักให้พี่น้องเบิ่งก่อน คักๆแล้ว
เอาออนไลน์มาได้บ่เก่ามาแต่งกันตอนทักหลายมาหยามา
<laughs> พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาน้ำผักหญ้าให้พี่น้องเบิ่งก่อน เนาะอันนี้ก็จะเป็นผักหญ้าของทางบ่อสวนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเริ่มออกแล้วเนาะกับช่วงนึงฝนตกมันก็เริ่มอยากท่วมแหน่นิดนึง ตอนนี้ผักบงเนาะ นี่ผักบงเพิ่นก็งามพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นป่าอยู่เนาะโอ้ โหผักนางตู้นี่ออกดีขนาดเลยเนาะ อ่าตัวโหผักกาดก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ยผักกาดผักบัว บางผักก็บ่ออกพี่น้องเอ้ยบางผักก็ออกเนาะผักกาดนี่ออกอยู่ผักกาดนี่ หมักถั่วหมักแตงนี่ ออกอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ อ่า โอ้กล้วยเพิ่นก็ออกยอดได้หลายพี่น้องเอ้ยนี่ ผักหญ้าเพิ่นถือว่าโอเคอยู่เนาะ เอาโอเคแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็จะได้ขอตัวไปก่อน เด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดจังใดก็ขอโทษขออภัยนำ พ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยจุลี่เนาะที่ว่าได้ อ่าฝากเงินมาให้ทางบ่อแซนเนาะซื้อบานประตูประตูเนาะ อ่าวงกบมาให้ทางบ่อสวนพี่น้องเอ้ยเนาะก็รวมมูลค่าทั้งหมดก็พอดี อ่า สี่ล้านหกสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ารวมเครื่องของที่ว่าเรา ซื้อมาให้เพิ่นในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณทางเอื้อยเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ยไปทางเราก็จะได้ ขอตัวลำลาไปก่อนแล้วเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะอายุมั่นยืนยาวสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนแล้วสำบายดีพี่น้องเอ้ย